สวัสดีครับ ยามเช้าครับ ขณะนี้ก็เวลาก็3 โมงเช้านะครับ 3 โมงเช้านะครับ หมอกยังเยอะนะครับ หมอกยังไม่หยุดนะครับ ตะวันขึ้นแล้วนะครับ ตากลับกล้องให้ดูนะครับ ยังไม่เห็นเขาผาแอกเลยครับ ยังไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ตะวันขึ้นแล้วครับ ตะวันขึ้นแล้วนะครับ ตาก็นึ่งข้าวครับ นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็จะไปยามที่ดักปลาเมื่อวาน น้าแตดักปลานะครับ เนาะ น้าแตดักปลา น้าแตดักปลา ทีนี้น้าแตก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ นอนอยู่นาเย็นมากครับ เย็นมากครับ เย็นจริงๆ ครับ หมอกลงทั้งคืนเนาะ ค่ำมา ตื่นมาตอนเช้า เย็นนะครับ เย็น อยู่ที่หุบเขานะครับ อยู่ในหุบเขานะครับ ดูสิครับ หมอกครับ หมอกกับตะวันนะครับ สาดแสงกันนะครับ ตาก็อยู่ไร่อยู่นา ตาก็อยู่ไร่อยู่นานะครับ เนาะ ตาอยากให้ดูไอน้ำ น้ำจะเป็นควันเลยนะ น้ำมันจะเป็นควันเลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นไอน้ำขึ้นนะครับ เหมือนกับอะไร เหมือนกับต้มน้ำร้อนนะ เหมือนกับต้มน้ำร้อนเนาะ มันจะเป็นไอน้ำขึ้นเลยนะ โน่น โน่น เป็นควันเลย มันจะขึ้นเป็นควัน เป็นควันนะครับ มันจะขึ้นเป็นควันเลยนะครับ ตอนเช้าครับ ตอนเช้า 3 โมงเช้านะครับ 3 โมงเช้านะครับ เนาะ 3 โมงเช้า น้าแต ไปดูปลา ไปดูปลามันจะถูกไหม ไปดูนะครับ เดี๋ยวนึ่งข้าว นึ่งข้าวนี่ก่อน ไปดูปลานะครับ นินจาก็ไปแล้ว นินจาก็ไป นู่น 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 นินจามันรักเจ้าของมาก รักนาแตมาก ไอน้ำครับ น้ำเหมือนน้ำร้อนเลยครับ เนาะ นาแตลงไปเลย
ว่ามันสิถืกบ่
ถืก ถูก
มันลั่นซื่อหรือจั่งใด
บ่ บ่ลั่นซื่อดอก อย่าไปดึง อย่าไปดึงฝามันเด้อ ให้จับเอาหลักมันเด้อ เออ แล้วจับเอาหลักมันแล้วก็จับเอาหลักมันน่ะ เออ เออ จับหลักมัน ไว้หั่นละ ตัวนั้นน่ะ ไว้หั่นละ เอาไว้ทางหน้าพุ้น อัน เออ ทางสลามไป จับหลัก จับหลัก เออ จับหลัก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาขึ้นมาดู
ลุ้นกันนะครับพี่น้องเอ๋ย
เอาขึ้นมาดู เอาขึ้นมาดู ตั้งขึ้น เปิดดู
มันได้ยินเสียงกุกกุกกิกกิก
ถูกไหม มันจะถูกไหม
เงียบกิ๊บ
ไม่ถูก
คือลั่นซื่อวะ
โอ้ ไม่ถูก
ไม่ถูก
โอ้ย
ถืกบักหอย
<laughs> ถืกบักหอย
มันออกได้ เออ ว่ามันสิลั่นตึ๊บแล้วมันคาบักหอย มันออกไปได้
สงสัยมันลั่นซ่าบ่
ย่านอยู่
<coughs> เอาดินใส่หัวมัน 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 ใส่ไว้หั่นละ ใส่ไว้ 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 คือบ่หมานแท้วะ นาแตใส่จั่นคือบ่หมานแท้วะ บ่หมานทอพ่อเด้อ บ่หมานทอพ่อเด้อ
หากินบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ข้อยคิดว่ามันสินั่นอยู่ดอก มันน้ำมันเลิกกว่าจั่น
ให้มันเลิกๆ โลด
แต่ว่าที่นี่มันนั่นน่ะ มันลง
ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่เป็นไร
มันลงสา
ซื้อกับข้าวมาแล้ว ซื้อกับข้าว โอ้ย อุ่นแล้วครับ อุ่นแล้วครับ แสงแดดขึ้นแล้ว อุ่นแล้วครับ <coughs> อุ่นแล้วครับ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีเบ็ดอยู่ครับ เรามีเบ็ดอยู่ครับ ตกเบ็ดเอาแป๊บเดียวครับ วันนี้ต้องแกงปลาใส่ผักชะอมนะครับ แกงปลาใส่ชะอมนะครับ นะ
อ้าวทางนี้หมอกหายไปแล้ว ทางนี้หมอกหายไปแล้ว ไม่มีหมอกแล้ว เอาวัว เอาวัวลง ไม่ได้แล้ว
ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ
อันนี้ก็ท้องเสียอยู่แล้ว จ้ะ ไปไหนไปด้วยแล้วก็ถูกก็
นะครับ
กินยา
เรียบร้อย
ตอนนี้ก็จะ ทำความสะอาด สวนอยู่ข้างๆ เอาวัวไปล่าม วัวไปปล่อย สวัสดีครับหน่อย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 สิ ครับหน่อยครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย ขึ้นมาแล้วนะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ